สุโข ปุญญัสสะอุจโย การสั่งสมบุญ นำสุขมาให้ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ย่องเข้พเนจรวันนี้ก็ยังเป็นวันศุกร์วันศุกร์วันที่ห้าเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังอยู่ในช่วงกลิ่นอายของปีใหม่นะครับผม ในห่วงช่วงย่องเข้พเนจรก็ นำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ได้มากราบไหว้สักการะบูชา องค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชจำลองซึ่งประดิษฐานอยู่ในน่าจะเป็น พระอุโบสถหลังเก่าโบราณโบราณของวัดใหญ่ชัยมงคลนั่นเองนะครับผม ถ้าเราเข้ามาด้านใน จะมีสถานที่ให้ทำบุญดอกไม้ธูปเทียนบูชานั่นเองนะครับผม แล้วก็มี จุดสำหรับ เติมตะเกียง น้ำมัน เป็นการเติมตะเกียงน้ำมันชีวิต ให้แก่ชีวิตของท่านนั้นๆนะครับผม ชีวิต ปีใหม่จะได้รุ่งโรจน์รุ่งเรือง เป็นแสงธรรมส่องทางของชีวิตนั่นเองนะครับผม สถานที่อันเป็นสิริมงคลแห่งนี้ ก็ยังมีทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ได้พากันหลั่งไหลกันเข้ามาชมและกราบไหว้สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับท่านนั้นๆอย่างไม่ขาดสายนะครับผม
Buddha, the original one, is in Buddha is come from here. But the most important and most beautiful Buddha in Thailand. So this is the this is
สถานที่แห่งนี้ตรงจุดนี้นะครับผมถ้าเราขึ้นมาจากบันไดด้านขวามือเราจะเป็นสถานที่สำหรับ ทำบุญถวาย ผ้าห่มองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชนั่นเอง ชีวิตจะได้อยู่เย็นเป็นสุขนั่นเองนะครับผม เข้ามาทางด้านหลังองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราช มาชมความสวยสดงดงาม ศิลปะวัฒนธรรมไทย มากราบไหว้สักการะบูชา พระพุทธปฏิมากรนะครับผม ที่ประดิษฐาน อยู่ในพระอุโบสถหลังเก่าแห่งนี้ พระพุทธชัยมงคล จะได้เป็นสิริมงคลแก่สายตาสายใจของเอ่อ ทุกๆท่านด้วยนั่นเองนะครับผม เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ปางมารวิชัย พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองคู่วัดใหญ่ชัยมงคล อันศักดิ์สิทธิ์ของเรานี่แหละครับผม ซ้าย และขวานั้นจะประดิษฐาน พระอัครสาวก พระโมคคัลลา องค์พระสารีบุตรด้วยนั่นเองนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์ อานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์องค์หลวงพ่อพุทธพระพุทธชัยมงคล ขอจงทรงพระเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุขจำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายปรารถนาสิ่งใด ขอจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆประการทั้งทางโลกและทางธรรม แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสายไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเองคำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์อานุภาพแห่งองค์หลวงพ่อพระพุทธชัยมงคล ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่อิทธิบุญญาบารมีเข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงมาลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสายโดยทั่วหน้ากันเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่ครับผม